จะพามาดู อาเอิร์ธกับอาเจมมาลากกุ้งครับ ที่บึงสวงนะครับที่ นี่ครับ อาเอิร์ธกับอาเจม ที่น้องอิทเคยมาถ่ายให้ เอฟ ซี ชมนะครับ บึงนี้นะครับ กว้างขวางครับตอนเย็นๆนะครับ ลากกุ้งฝอยครับ มาดู อาจารย์เอิร์ธ <laughs> ขยันคัก ตัวน้อยๆ หากินนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับอาเอิร์ธ หลานอาอิดเนี่ย นั่นน่ะเอ้ย วันนี้วันหยุด หยุดสามวัน ไม่รู้จะไปไหนกันก็นี่แหละ เป็นไหมลูก ไหวไหม เออ
ไปลากไปเรื่อยๆ ตรงเร็วกว่านั้นก็ได้
ขยันคักลูกชายผม
ปลาซิวมันออกเด้ปลาซิวมันออกบ่เด้
<laughs> อยู่เฉยบ่เป็นเด้อเอิร์ธ
มันควยนอนหนองวะ
อืม นั่นก็ คนที่บ้านมาใส่กุ้งนะครับเขาจะใส่ไง นี่ ใส่ไปทางฝั่งตอนตรงฝั่งมันเนี่ย วางไว้ตอนเช้าก็มาเก็บเอา วางทีๆไปเลยครับเนี่ย นี่ เขาได้เยอะนะครับกุ้งวันหนึ่งไม่ได้น้อยครับ เช้าหนึ่งก็ใส่สี่สิบห้าสิบอันได้ โอ้ หกเจ็ดโลอ่ะกุ้งฝอยครับกุ้งหกเจ็ดโลไม่ใช่มันน้อยนะครับ นี่ครับ
ขยับขึ้นมาอีกนิดนึง
นาเขาใส่อยู่นะครับเนี่ย
เจมลึกกว่านั้น เดินมาเร็วๆมึงลากมันจะทันกุ้งบ่
นี่นาเขาใส่อยู่
ไว้หน่อยไว้หน่อยไว้กว่านั้นหน่อย
นี่ดูวิธีการใส่ครับ
ทำน้ำคาหน่อย
อืม นี่ก็อยู่บ้านอยู่ไหนนะอยู่ อยู่ไหนนะนะ
ไปลากไปเลย
อยู่บ้านอิราชนี่แหละจ้ะ
บ้าน ใช่อยู่บ้านจังคนคนใต้ใช่ไหม
ครับผม
จังหวัดอะไรนะครับ
อยู่สงขลาครับ
เอออยู่สงขลาแกก็มาได้แฟนก็คือแฟนก็เป็น พี่ผมนี่แหละครับ แกก็มาใส่ทุกวันวันหนึ่งก็ไม่ได้ได้น้อยๆ ทำงานสองอาชีพปะเนี่ยใส่ กลับมาเลิกงานใส่กุ้งตกกลางคืนไปเป็นรปภ เออขยันครับขยัน นี่สี่โมงนี้ก็เข้ากะแล้วเนี่ยใช่ไหม นี่ก็ นี่ดูมันมาละ
ยัง
ลึกไหมลูก
มึงลาก
เจมลึกไหมตรงนั้นน่ะ เออแค่นั้นเอง อาดำนี่ชอบปูนะ ตัวเล็กๆนี่โห
ไม่ลึก
เดี๋ยวดูครับจะได้กุ้งเยอะขนาดไหนเอาเวียงขึ้นมาเลยเวียงขึ้นมาก่อนลูก
น้อยบอกแย่งตรงข้างหน้าหนู
ถ้าอย่างลงต้นตาลนุ่นลากให้มันได้ระยะจะนิดนึง
เดี๋ยวขึ้นมากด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 
เร็ว
เอาเวียงขึ้นมาเลยลูก จะได้ไหมเนาะรูเนี่ย
มาเวียงมานี่
ลากเร็วๆกว่านี้ลูกมันต้องลากเร็วๆกว่านี้ เออ
เยอะเยอะ
เอ๊บเอ๊บเอ๊บ
เอา
อ่ะ
ขึ้นยกขึ้นยกทั้งมุมนั่นขึ้น
มีไหม
ว่าหวย
มีไหม
มีอยู่มีอยู่ ได้บ่ ได้อยู่ครับโอ้เต็มเลยตอนนี้คุยขณะนั่งเก็บอยู่
โอ้มันหลายอยู่ครับ
เป็นตาเหนื่อยแต่เนาะ
อื มมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อัดเอาเอาไปลง มานี้ลงกุ้งก่อน
มันก็มีอยู่นะครับเนี่ย กุ้ง แต่มันต้องเย็นกว่านี้ นะเพื่อนเนาะ
ต้องเย็นกันนิดนึง
อืมโอ้ได้ผลอยู่อะเอิร์ธกับอาเจม ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ ตัวนี้มันกลายพันธุ์มาวะเนี่ย เนาะ พี่น้องไอ้กุ้งกุ้งฝอยมันกลายพันธุ์ดู กล้ามอย่างยาวอ่ะ ครับ มันน่าจะกลายพันธุ์แล้วแหละ ได้เก็บเอาแล้วเนี่ย
เดี๋ยว